ครับครับสวัสดีครับเจ้าพี่น้องเกษตรกรนาแล้งทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมก็ได้มาทำการ เอาเครื่องสูบน้ำหน่อย1 นิ้วนะครับ เป็นแบบ ไอเครื่องติดน้ำหัวหิวนะครับ เครื่องสูบน้ำหัวหิวห้องนี่แหละมาสูบน้ำ มาทดสอบว่าบ่อบาดาลผมเจาะลึกลงไป12 เมตรอยู่นี่แต่ว่าผมย่างลงไป8 เมตร น้ำ วันนี้ที่นี่วัสดุอุปกรณ์มีดังต่อไปนี้นะครับเอาครับผมมาใกล้ๆกล้องเร็ว ก็จะมีเครื่องตัวนี้ผมซื้อมา3,900ครับ3,900แต่ว่าผู้ใดซื้อหาซื้อได้ถือก็นี่ก็ เพราะก็น่าจะลดต้นทุนได้หลาย เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง4 จังหวะ ที่เลือก4 จังหวะการเติม2ที่วันนี้ผมก็ย่างลงไปนะครับ จากนิ้วหนึ่งผมก็ใส่คอรถ นะครับ ใส่คอรถเป็น6 หุน ดูลงไป8 เมตร ครับ ที่นี่ก็เอาออกรีด4 หุนเขาวานบอกนี่ว่าส่งไก่ได้30 เมตรเดี๋ยวผมสิลองเอาลงองค์แดงลองเบิง ว่ามันสิเป็นจังได เอาจังถ้าเบิงน้ำกัน นี่แหละครับ เป็นทางเลือกนะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่จะ เฮ็ดน้ำ นะครับน้ำในนาแล้ง สูบน้ำบาดาลนะครับ แก้ปัญหาภัยแล้งของเรา ผู้ใดบ่มีเงินหลายก็เล่นงบหลักพันนะครับเล่นงบหลักพันอุปกรณ์อยู่นี่3,900ตัวเครื่อง แล้วก็ซื้อพวกทอพวกอีหยังเบ็ดเสร็จอยู่ประมาณ200ประมาณ4,100 4,200ก็ใส่น้ำได้ ผมที่ทดสอบไปตอนนี้ เวลา 13:43 นาทีนะครับ ผมเติมมันเข้าไป1 ลิตร ผมจะไปสูบน้ำอยู่นี่ว่ามันสิออกบ่ นะครับ เอา เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งว่าน้ำมันลิตรหนึ่งมันสิได้หลายปานใด นะครับ มันสิคุ้มบ่เอาเงินแลกน้ำเอาน้ำมันแลกน้ำนี่สิครับ เอาเปิดแล้วนะครับ โอ้ไหลโด่งๆเลยครับ ตอนนี้แห้งแล้วแห้งนะครับ ตอนนี้น้ำมาแล้วนะครับน้ำมาแล้ว หยุดแล้วครับบัดผมสิ ทดสอบว่ามันสิส่งไกลปานใดนะครับ ไปเข้าไปเบิ่งน้ำมันจะฮอดไสบาด
ตาน้ำให้น้ำแม่ ตาน้ำให้แม่แน่ ตาน้ำให้น้ำแม่
ไปหาหมูแล้วหาหมู
ตาน้ำให้น้ำแม่ ตาเห็นร่างไห้เนี่ย
เมื่อไปทาอยู่อาโมไปทาน้ำอาโม
นี่ครับพี่น้องครับส้มไก่20 เมตรนะครับมาหอดพอดี20 เมตรของเฮา ผมเอาน้ำใส่โอ่งแดง นะครับบรรยากาศสวนผมก็
ตาลำไห้ลำเนี่ย
เป็น นี่ครับ
ลำไห้เนี่ย
ถือว่าใช้ได้นะครับ เอารอเบิ้งบันว่ามันสิจักนาที ตอนนี้บ่าย 3 13:45 นาที ครับเอาฝากกดไลค์
ตาลำไห้
กดติดตามน้ำนะครับ
ตา
สวัสดีครับ
ลำไห้ลำเนี่ย ตาลำไห้ลำเนี่ย